ตอนนี้เราอยู่กันที่ York ค่ะ โอ้โห วันนี้ happy มาก คือแดดแบบ สักวันเถอะในการไปเที่ยวของฉัน ขอให้มันมีแดดแบบนี้สักวันหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวมารอดูตอนกลางวันนะฝนอาจจะตกก็ได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราไปไหนบ้างเดีย
ไปกินก่อนตอนนี้
เริ่มคลิปด้วยการกินทุกคลิปเลย ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
ทางนี้อะโบ ไม่แกอยากที่จะทางนี้
ตอนนี้วุ่นวายมาก คนนี้ไปทางนี้ คนนี้ไปทางนี้ อันนี้จะกิน อันนั้นจะเดิน อะไรคะ ยังไง
อ๋อไปทางเดียวกันได้ไม่เป็นไร
เอาทางไหน เอาสักทาง โอ้วุ่นวายมาก วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปหนึ่งท่านนะคะ คุณนายดาว ที่ตก flight เมื่อวานนี้ <laughs> ก็เลยได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ เนื่องจากครั้งที่แล้วมา York นะคะ ฝนตกหนักมาก มืดครึ้มแบบไม่เห็นอะไรเลย รอบนี้ดูดิ ฉันก็เลย happy เป็นพิเศษอะ แดดแรงอะ แล้วด้วยความที่ไปรับเข็ม2ไฟเซอร์กันมานะคะ เมื่อวันก่อนก็เลยทำให้ป่วยทั้งคู่ คือตอนแรกวันแรกเลยไม่มีอาการเลยนะ แต่วันที่2คือเหมือนมีไข้อ่อนๆ แต่ว่าเราหายก่อน
ส่วนคุณเขาเพิ่งเป็นเมื่อคืน นี่เหตุผลที่เธอหาย ต่ำไข้ขึ้น38
ยังดีที่หายทัน เรื่องเที่ยวไว้ใจผม รอบนี้มีคิวแล้วก็สู้นะคะ จะได้ลองสักที และแล้วเราก็ได้มาทานนะคะ วันนี้ ร้านมันแบบนี้ วันนี้ที่เราสั่งกันเป็น afternoon tea นะคะ ขึ้นชื่อที่นี่ เซตนี้ 25 ปอนด์ มีประมาณ <laughs> แซนด์วิชประมาณ 4 ชิ้น สโคน 1 ลูก แล้วก็เค้กอยู่ 2 ก้อน ราคาแรงอยู่นะ หลังจากที่เราทาน afternoon tea กันอิ่มไปเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่ York Minster นะคะ เป็นเหมือน church ของที่นี่นะ สวยมากมาก ครั้งที่แล้วมาคือแบบว่าโคตรประทับใจอ่ะ เห็นป่ะข้างหน้านู้น แต่กล้องจะดูแบบไกลๆหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ถ่ายใหม่ หนาวมาก ตอนนี้กี่องศาคะประมาณ 8-9 องศาได้ไหม ลมแรงด้วยคือแบบ เย็นเจี๊ยบ นี่นะคะ ข้างหลังของเรา ด้วยความที่โบบิมาเที่ยวนะคะ ก็ต้องซ่อม <laughs> ดีนะยังเหลือมุมนี้สวยๆไว้ให้ถ่ายรูปมุมนึง เพราะว่าข้างหน้าก็มีซ่อมเป็นจุดเล็กๆเหมือนกัน เกือบไม่มีมุมให้ถ่ายรูปแล้วไหมล่ะ ความโชคดีของเรานั้น ด้วยความที่หนาวมากนะคะ ผู้ร่วมเดินทางของเราทั้งสองคนไม่เอาอะไรแล้วทั้งนั้น <laughs> หลบตามหลืบแล้วตอนนี้ <laughs> ทั้งลมแรงทั้งหนาว เข้าก็คือไม่เข้าแล้วตอนจุดนี้ ขอแค่ถ่ายรูปแล้วก็ไปจากตรงนี้ซะ ตื้อตื้อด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 ื้อ ใส่ซาวเอง ถึงแล้วตรอกไดอากอนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นเขาบอกกันว่า Harry potter เอาเมืองตรงเนี้ยไปถ่ายในหนัง หมายถึงว่าเป็น mock up ขึ้นมาเนาะให้เหมือนกับตรงนี้ คือดูบ้านดิ ชั้นล่างสุดอะมันจะเหยียบเข้าไป ชั้นสองมันก็คือแบบจะถัดถัดถัดออกมาส่วนเกือบจะติดกันอะสองฝั่ง คนก็จะมาเดินสาวกแฮร์รี่นะคะ ต้องห้ามพลาด มาเดินวนกันแถวนี้ แล้วก็ร้านเกี่ยวกับ Harry potter เยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูให้สักร้านหนึ่งโห ถ้าคนที่เป็นแฟนแฮร์รี่คือแบบโคตรอินเลยอะตรงเนี้ย มีร้านเล็กๆข้างๆ น่ารักน่ารักแบบเปิด คือตรอกไดอากอนจริงๆ ที่เขาเอาไปทำในหนังคือยังไงแบบนั้นเลยอะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยว่าร้านแฮร์รี่ เมื่อกี้เดินผ่านไปร้านหนึ่งไม่ทันได้เข้า เนี่ยเป็นแบบช็อปให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ และตรงนี้นะคะมีไม้กายสิทธิ์ขาย อยากเป็นใครก็มาเลือกเอาเนาะ
I'm just going to go this way, guys. Sorry. Thank you.
นู่น Harry potter อยู่บนสุดเลย ถึงแล้วค่ะ Clifford Tower ปิดซ่อม <laughs> ฉายาไปที่ไหนซ่อมที่นั่นนี่ มาครั้งที่แล้วฝนตกหัวเปียกถ่ายรูปไม่ได้มาครั้งนี้ซ่อมค่ะเดี๋ยวเรามีครั้งหน้าก็ได้เอาสิเดี๋ยวกูมาครั้งหน้าก็ได้ เป็นไงปิดแล้วไงถึงแล้วกัน ถ่ายแม่งไปอย่างเงี้ย ไปที่ไหนไม่ซ่อมก็ปิด เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าถึงแล้วเนี่ย ถ่ายกัน
เร็วๆเนี่ยมึงดูไม่ใช่มึงอะเข้ามากับกู
เนี่ยถ่ายนะถ่ายกับหอคลิฟฟอร์ดเนี่ยก็ได้ละหอคลิฟฟอร์ดเป็นไงเหมือนปะ อยากร้องไห้ ปิดไม่เป็นไรเราให้ดูในรูปไปก่อนเนาะจริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ <laughs> ของจริงไม่มีก็ดูในรูปไปไปหาใน Google เอาก็ได้เอางั้น ด้วยความที่เรามาในช่วงโควิดนะคะที่ไหนมันก็คือปิดซ่อมไปหมดนั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ ก็นั่นแหละมารอบหน้าก็ได้ดูมาอีกมาจนมันจะเปิดไอ้บิ๊กเบนอีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปลอนดอนต้องไปดูที่บิ๊กเบนอีกนะว่าเปิดหรือยังครั้งที่แล้วไปก็ปิดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเปิดหรือยังเขาบอกซ่อม5 ปีอะแล้วไปมา4 ปีที่แล้วมันก็คือมันก็ยังไม่เปิดป่ะ ไปไหนก็ซ่อม นี่นะคะ autumn ฤดูใบไม้ผลิที่นี่ก็คือใบไม้จะร่วงออกมาแบบเป็นสีเหลืองหมดเลยแบบนี้ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งต้นไม้ก็จะเหลือเป็นแบบกิ่งก้าน เจอน้องกระรอกขนฟูนะคะ กระรอกที่นี่ถ้ามีอาหารมันจะเข้ามาหาเลยนะ อุ้ยน้องกระโดด
แกอย่าให้มันกินเลยมันไม่ใช่อาหารแบบธัญพืชอ่ะ มันจะได้เดินมาหาเนี่ย
ไปแล้ว นี่นะคะถึงแล้ว Yorkshire Museum เกือบพลาดไปอีกอันนึง เพราะมันจะมีเป็นอะไรนะ <laughs> พนมรุ้งใช่ไหมกำแพงเก่าอยู่ตรงนู้น <laughs> เรียกจะเสียหายเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ถึงแล้วกำแพงเมืองจีน เมื่อกี้เพิ่งบอกมันเป็นพนมรุ้ง <laughs> จะให้มันเป็นอะไรกันแน่
ดูความเก่าแก่ของเขานะคะ มันคือกำแพงอะไร เหมือนเป็นกำแพงโบสถ์เก่าเนาะ ว่าไหม มีซากปรักหักพังอยู่ที่พื้น
นี่นะคะ เครื่องงัดน้ำของเขาสมัยก่อน มีเป็นอนุสรณ์ด้วย ชื่ออะไรเนี่ย จอห์นสโนว์
นี่นะคะ โรเล็กซ์เหล็กจริงๆ <laughs> เหล็กจริงๆจ้ะเหล็กจากกำแพงออกมาเลย โรเล็กซ์จริงๆด้วย เนี่ย vlog นี้กูพังหมดเลยอะไรก็ไม่รู้
มืดแล้วนะคะ ตอนนี้ไปช้อปปิ้งกันได้คนละถุงสองถุง พี่ไปหมากเหมือนเดิม <laughs> ไปหาทางขึ้นรถไฟกัน ตกดึกก็จะได้อีก feel หนึ่งนะคะ แต่จริงๆเราก็ยังไม่ดึกนะ เพิ่งประมาณ5 โมงกว่าๆเอง แต่ที่นี่คือเขาแบบมันมืดเร็วใช่ไหม ก็จะเป็น feel บรรยากาศเหมือนแบบ ค่ำๆมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทั้งที่มันเพิ่ง5 โมง เนื่องจากเดินผ่านร้านไทยนะคะ ก็ไม่ไหวเรามาหาซื้อ take away กันเพื่อไปกินบนรถไฟ ร้านเป็นแบบชื่อว่าท่าเตียน เป็นแบบว่ามีกระต๊อบข้างบน ทริปนี้นะคะ เราก็จบกันด้วย ผัดไทยและปลาหมึกที่สั่งเมื่อกี้กินที่ station เพราะว่ามาถึงก่อนเวลานะคะ กินกันตรงนี้แหละ ขึ้นรถก็หลับไปเลย บาย